รอบทิศวาไรตี้ by RadioUdon คุยกันรอบทิศตามติดชีวิตข่าวสารรอบตัว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่รอบทิศวาไรตี้พอดแคสต์ที่จะชวนคุณค่ะมานั่งฟังกันแบบสบายๆ กับทุกเรื่องราวข่าวสารที่อยู่รอบตัวคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่อาจมองข้ามไป หรือว่าเรื่องไกลตัวที่อยากชวนให้คุณค่ะ ได้รับรู้ไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือกำลังทำอะไรอยู่ถ้าพร้อมแล้วมาเปิดโลกกว้างไปพร้อมกันกับเราในรอบทิศวาไรตี้ by RadioUdon ค่ะ วันนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกทุกคนค่ะ ทางด้าน THACCA นะคะ เปิดเผยว่าประเทศไทยติดอันดับหนึ่งของเอเชีย ประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ประเทศไทยของเรานะคะ ได้รับการจัดอันดับค่ะ ให้เป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมที่สุด อันดับหนึ่งของเอเชียแล้วก็ติดอันดับแปดของโลกจากทั้งหมด แปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลกค่ะ จากการจัดอันดับนะคะของทางเว็บไซต์ ยู เอส News and World Report ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ Soft Power ไทยเนี่ยเขาเรียกได้ว่าสุดปังเลยนะคะ ได้รั้งอันดับหนึ่งประเทศรวยวัฒนธรรมที่สุดในเอเชีย เมื่อวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของชาติเป็นเสน่ห์ที่สามารถดึงดูดใจคนทั้งโลกให้อยากมาชื่นชม อยากมาสัมผัสความงามทางวัฒนธรรมจนกลายเป็นอีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปัจจุบันได้ค่ะ ประเทศไทยนับว่าเป็นชาติที่มีความแข็งแกร่งนะคะ ในเรื่องของวัฒนธรรมไม่น้อยเลยค่ะ จนได้รับการจัดอันดับนะคะให้เป็นประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชีย แล้วก็ยังติดอันดับแปดของโลกนะคะ จากทั้งหมด แปดสิบเก้า ประเทศทั่วโลก โดยการจัดอันดับนะคะของเว็บไซต์ ยู เอส News and World Report ปี สองพันยี่สิบสี่ ผลการจัดอันดับดังกล่าวนะคะ ก็ได้ใช้เกณฑ์ประเมินคุณลักษณะประเทศ ห้า ประการด้วยกันค่ะ ก็จะได้แก่การเข้าถึงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง อาหาร สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และความน่าดึงดูดของทางภูมิศาสตร์ค่ะ โดย สิบ อันดับแรกนะคะ ของประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมที่สุดในเอเชีย ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ก็จะได้แก่อันดับหนึ่งแน่นอนค่ะ ก็คือประเทศไทยค่ะ อันดับสอง ประเทศอินเดีย อันดับสาม ญี่ปุ่นอันดับสี่ จีน อันดับห้า อินโดนีเซีย อันดับที่หก เวียดนาม อันดับที่เจ็ด มาเลเซีย อันดับที่แปด เกาหลีใต้ อันดับที่เก้า สิงคโปร์ และอันดับที่สิบ ค่ะ ก็คือฟิลิปปินส์ ในรายงานนะคะ ระบุด้วยว่าประเทศไทยค่ะ เป็นหนึ่งในประเทศที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ มาเยือนมากที่สุดในโลก แม้ว่ารายได้จากภาคการท่องเที่ยวนะคะ จะคิดเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เท่านั้นแต่ว่าเสน่ห์ของประเทศไทยอยู่ที่บ้านเมืองที่ทันสมัยและโบราณสถานค่ะ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว อีกทั้งนะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ รวมถึงธรรมชาติที่หลากหลายค่ะ มีหาดทรายและวัดวาอารามที่งดงาม รวมถึงขึ้นชื่อในเรื่องของการนวดแผนไทยด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออาหารที่มีรสชาติยอดเยี่ยมอีกด้วยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในวันนี้นะคะ ที่ประเทศไทยของเรานะคะ ได้ติดอันดับหนึ่งของเอเชีย ประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรอบทิศวาไรตี้ by RadioUdon พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมานั่งฟังกันแบบสบายๆ กับทุกเรื่องราวข่าวสารที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ